ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมา แกะกล่องนะครับ บวกกับรีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับการ์ดจอในรุ่น R9 270X นะครับ DirectCU II ของ Asus นะครับ ก็คือตัวการ์ดจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Heatsink จะเป็นแบบนี้นะครับ DirectCU II มาด้วย RAM 2 GB นะครับ แล้วก็ Super Alloy Power ก็คือทำให้มันเสถียรขึ้นเวลา Overclock นะครับ แล้วก็โปรแกรม GPU Tweak นะครับ ก็คือเป็นโปรแกรมเอาไว้สำหรับปรับแต่ง ค่าต่างๆของการ์ดจอในเครื่องคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นด้านบนนะครับ ตรงนี้จะเป็นด้านหลัง อันนี้คือตัวการ์ดจอนะครับ จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆนะครับ นี่ แล้วก็โปรแกรม GPU Tweak โอเคนะครับ เราไปดูข้างในกล่องกันเลย นี่นะครับ แกะออกมาก็จะมีตัวกล่องจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือกล่องชั้นในของมันนั่นเอง ตรงนี้มันจะผิวมันจะออกร้อนๆนิดนึง Asus นะครับ นี่ โอเค ข้างในก็มีกล่องอีกนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นกล่องใส่อุปกรณ์ที่เขาให้มา ตรงนี้นะ อันนี้จะเป็นกล่องอุปกรณ์ นะครับ ก็คืออุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับ ก็มีเป็น คู่มือการติดตั้งนะครับ Speed Setup มีเกือบทุกภาษานะครับ แต่ว่าไม่มีภาษาไทย โอเคนะครับ แล้วก็ Crossfire Bit นะครับ แล้วก็ แผ่น Driver Utility นะครับ ข้างในก็จะมีเป็น อันนี้จะเป็นสายแปลง Molex 4 พิน 2 หัวนะครับ ไปเป็น 6 พิน 1 หัว นะครับ ก็หมดละ โอเค ต่อไปนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็นตัวการ์ดละ อันนี้ก็เป็นตัวการ์ดจอนะครับ ใส่มาในถุงกันไฟฟ้าสถิตนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูการ์ดจอกันเลยครับ รูปร่างของการ์ดจอนะครับ รูปร่างหน้าตาของการ์ดจอ R9 270X นะครับ ก็มีพัดลม 2 ตัวนะครับ เป่าลงบน Heatsink นะครับ นะครับ ตรงนี้มีคำว่า DirectCU II ด้วย แล้วนี้ก็เป็น เนี่ยครับ ไอ้ตรงเนี้ยที่มันเป็นเหล็กตรงนี้นะครับ เนี่ยมันเป็น เหล็กที่ดามเอาไว้ ที่ดามกับไอ้ตัว back plate เอาไว้นะครับ เพราะแบบเวลาติดอะตรงนี้มันจะได้ไม่เอ็นมากเกินไป แต่เอาตามความคิดส่วนตัวนะครับ มันก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรหรอก ตรงนี้มันก็ยังเอ็นอยู่ดีแหละ แนวทางแก้เอาตะเกียบหรือไม่ก็พวกอะไรก็ได้มาดาม นะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องต่อไฟเลี้ยงเพิ่มนะครับ ก็คือตัวนี้ใช้ไฟ แบบ 6 พิน 2 หัวนั่นเองนะครับ ข้างบนมี LED ด้วยนะครับ ตรงนี้ เวลาถ้าเราเสียบเข้าไปอะเสียบไฟเข้าไปมันจะขึ้นสีเขียวนะครับ เนี่ยเป็นมีตรงนี้ก็มีนะครับ เนี่ย ถ้าเกิดเราต่อเข้าไปเลยแล้วยังไม่ได้เสียบไฟตรงจะเป็นสีแดง นะครับ โอเค ตรงนี้นะครับเป็น interface สำหรับการ crossfire นะครับ ก็คือการ การ์ดจอ 2 ตัวหรือมากกว่านะครับ มาช่วยกันประมวลผลนะครับ ก็คือต้องเอาไอ้ตัวสายตรงนี้นะครับ มาต่อแบบประมาณนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ต่อกับการ์ดอีกใบหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวกรุ่นสูงๆ AMD ปัจจุบันไม่ต้องใช้แล้วนะครับสำหรับไอ้ตัวนี้ นะครับ ตรงด้านหลัง backplate นะครับ อันนี้จะเป็นจุดที่จะเชื่อมต่อไปยังมอนิเตอร์ของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ต DVI-D นะครับ แล้วนี้ก็เป็น DVI-I นะครับ สามารถแปลงไปเป็น VGA ได้ด้วยนะครับ ที่พอร์ตนี้ แล้วอันนี้ก็เป็น HDMI อันนี้เป็น Display Port นะครับ ตรงนี้เป็นตะแกรง อันนี้ด้านหลังตัวการ์ดนะครับ เป็นแบบนี้ ตรงนี้เป็น ตัวที่เอาไว้ต่อลงบนเมนบอร์ดนะครับ ก็คือเป็นพอร์ต PCIe X16 นะครับ นี่ ตรงบริเวณนี้จะเป็นภาคจ่ายไฟ นะครับ เนี่ย มันอยู่ตรงเนี้ย ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวเก็บประจุนะ เนี่ยไอ้พวกเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงแถบตรงเนี้ยเข้าไปเป็นภาคจ่ายไฟ โอเคนะครับ ก็มีคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ในเรื่องของผลทดสอบนะครับ ก็ให้ย้อนกลับไปดูคลิป GTA นะครับ เพราะว่าคลิปนั้นนะครับ เล่นเกมโดยใช้การ์ดจอตัวนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ